อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาตารีคนะคะของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะซึ่งเราเรียนกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมกับชาวยิวนะคะวันนี้คุณครูจะมาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแล้วคุณครูก็จะขึ้นในบทที่เก้านะคะเรื่องสงครามอะฮซาบนะคะขึ้นเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเกริ่นนิดหนึ่งนะคะก่อนเริ่มเรียนเลยนะคะให้นักเรียนอ่านดุอาพร้อมกันค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดารีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาอามีน คุณครูขอทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างยิวกับมุสลิมอีกครั้งหนึ่งนะคะในมะดีนะห์นะคะมียิวอยู่สามเผ่าด้วยกันนะคะคือเผ่าบานูกอยนุกอบานูนาดีรแล้วก็บานูกุรอยซอนะคะซึ่งเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพมาที่มะดีนะห์นะคะท่านได้ทำสนธิสัญญากับชาวยิวนะคะว่าด้วยเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการปองดองกันการช่วยกันร่วมมือกันในการที่จะปกป้องต่อต้านคนที่จะมารุกรานมะดีนะห์นะคะซึ่งนะคะหลังจากนั้นชาวยิวเนี่ยได้ละเมิดสัญญาที่ได้ทำไว้นะคะแล้วก็ไปวางแผนขบคิดกันกับพวกกุรอยช์กับศัตรูอิสลามนะคะเพื่อที่จะ ทำลายมุสลิมเพื่อที่จะหยุดยั้งการเผยแผ่ศาสนานะคะซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะได้ขับไล่เผ่าบะนูกอยนุกอยิวเผ่าหนึ่งนะคะให้ออกจากมะดีนะห์นะคะพวกเขาจึงไปตั้งหลักแหล่งใหม่อยู่ที่ซีเรียนะคะหลังจากนั้นนะคะเผ่าบานูนาดีรเนี่ยก็ถูกขับไล่ออกไปเหมือนกันนะคะซึ่งเผ่าบานูนาดีรนะคะพวกเขาพยายามที่จะสังหารท่านนบีด้วยนะคะ ซึ่งบางส่วนของพวกเขาเนี่ยก็ไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่ไคบัรบางส่วนก็ไปอยู่ที่ซีเรียนะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดในฮิจเราะห์ศักราชที่ห้านะคะส่วนยิวอีกเผ่าหนึ่งนะคะ
เผ่าบะนูกุรอยฎอฮ์
ได้ไปร่วมมือกับผู้ปฏิเสธนะคะในการที่จะสู้รบกับมุสลิมในสงครามอะฮซาบนะคะหลังจากที่ปิดล้อมเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะเผ่าบานูกุรอยซอเนี่ยก็ยอมจำนนนะคะ แล้วพวกเขาก็ขอร้องให้ท่านซะอัดบินมุอาสนะคะเป็นผู้ที่จะตัดสินว่าควรจะทำอย่างไรกับพวกเขาดีนะคะควรจะได้รับโทษอย่างไรนะคะซึ่งเมื่อพิจารณาอย่างดีแล้วนะคะท่านซะอาดบินมุอาสเนี่ยก็ได้สั่งให้ประหารชีวิตนะคะนักรบที่ สามารถจับอาวุธได้นะคะประหารชาวประหารชาวยิวเผ่าบานูกุไรซอคนที่สามารถที่จะต่อสู้จับอาวุธได้นะคะส่วนสตรีผู้หญิงและเด็กเนี่ยถูกจับเป็นเชลยนะคะทรัพย์สินของพวกเขาที่ดินของพวกเขานะคะถูกอายัดเป็นสินสงครามนะคะแล้วนำไปแจกจ่ายให้กับมุสลิมที่มีความยากจนนะคะซึ่งบทลงโทษนี้นะคะก็ได้มีบันทึกไว้ในคัมภีร์เตารอตด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมกับชาวยิวนะคะซึ่งยิวเนี่ยเป็นฝ่ายที่ละเมิดสัญญาก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเป็นแบบฝึกหัดของบทที่แปดนะคะความสัมพันธ์ระหว่างยิวและมุสลิมนะคะซึ่งนะคะในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะจงบอกประโยคต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิดหากผิดจงแก้ให้ถูกต้องมีจำนวนห้าข้อด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะข้อแรกนะคะบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงนามข้อตกลงกับชาวยิว อ่าข้อนี้นักเรียนคิดว่าถูกไหมคะท่านนบีได้ลงนามทำสัญญากับยิวถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ถูกนะคะให้นักเรียนเขียนไปเลยว่าถูกนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะยิวให้เกียรติต่อข้อตกลงนี้ถูกต้องไหมคะยิวได้ให้เกียรติต่อสัญญาถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ตอบผิดนะคะเพราะว่ายิวเนี่ยละเมิดข้อตกลง ยิวละเมิดข้อตกลงนะคะข้อนี้ตอบผิด นะคะผิดยิวละเมิดข้อตกลงไม่ได้ให้เกียรติข้อตกลงนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามโตราเป็นคัมภีร์ของยิว โตราเป็นคัมภีร์ของยิวใช่ไหมคะโตราหรือว่าเตารอตเนี่ยเป็นคัมภีร์ของชาวยิวถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะเขียนเลยว่าถูกนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อตกลงได้ลงนามกันเมื่อปีที่แปดแห่งการฮิจเราะห์ ข้อตกลงได้ลงนามกันเมื่อปีที่แปดแห่งการฮิจเราะห์ใช่ไหม ส่วนที่สัญญาที่ท่านนบีทำกับชาวยิวเนี่ย ทำเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่แปดถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ตอบว่า ผิดนะคะ แต่ว่าลงนามการเมื่อท่านนบีมาถึงมะดีนะห์นะคะ ผิดได้ลงนามการเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงมะดีนะห์นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ บานูนาดีรออกจากมะดีนะห์ไปตั้งหลักแหล่งที่ซีเรีย อ่า ข้อนี้ถูกไหมคะ บานูนาดีรออกจากมะดีนะห์ไปตั้งหลักแหล่งที่ซีเรีย ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ตอบว่าผิดนะคะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็ไปตั้งหลักแหล่งที่คอยบัตนะคะ และอีกบางส่วนไปตั้งหลักแหล่งที่ซีเรียนะคะ ผิดบางส่วนตั้งหลักแหล่งที่คอยบัต บางส่วนตั้งหลักแหล่งที่ซีเรียนะคะ อ่าต่อไปนะคะมาดูตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองจงเลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องเติมลงไปในช่องว่าง ให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ มีอยู่สามข้อเท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะบอกว่าการลงโทษของยิวจัดการตามคัมภีร์ของอ่ามีตัวเลือกให้สามตัวนะคะ คริสเตียน อิสลาม ยิว ให้นักเรียนวงกลมข้อที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาเติมในช่องว่างนะคะ ข้อที่สองนะคะ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้า จุดๆๆบานูกุรอยซอชาวนาบิดูอินอ่ะเลือกอันไหน เข้าร่วมผู้ปฏิเสธ ข้อที่สามบานูกุรอยซอออกจากมะดีนะห์และไปตั้งถิ่นฐานใน อิสราเอล ตุรกี ซีเรีย เยรูซาเล็มอ่ะข้อไหน ตอบให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดในบทที่แปดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบทถัดไปที่เราจะเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ เรื่องสงครามอะฮซาบนั่นเองนะคะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่เก้านะคะเรื่องสงครามอะฮซาบนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูไปพร้อมกับคุณครูได้นะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะวันนี้เราจะเรียนเพียงแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสงครามอะฮซาบนะคะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าชื่อสงครามคอนดักนะคะชื่ออะฮซาบเนื่องจากว่าอะฮซาบุนเนี่ยแปลว่ากลุ่มต่างๆนะคะที่มีชื่อนี้เพราะว่า ในสงครามนี้นะคะกลุ่มต่างๆเผ่าต่างๆของกุเรชนะคะพวกที่เป็นศัตรูกับอิสลามนะคะได้มารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะทำราเพื่อที่จะทำลายล้างมุสลิมนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับมุสลิมนะคะจึงเป็นที่มาของคำว่าอะฮซาบนะคะส่วนคอนดักนะคะคอนดักแปลว่าสนามเพาะนะคะที่ชื่อว่าสงครามคอนดักเนื่องจากว่าในสงครามนี้นะคะมีการขุดสนามเพาะขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในเนื้อเรื่องนะคะเรามาดูคำหลักกันก่อนนะคะคำหลักคำแรกนะคะชาวมักกะ ชาวมักกะ คำที่สองค่ะยิว ยิว คำที่สามกอตฟาน กอตฟาน คำที่สี่ ประชุม ประชุม และคำสุดท้ายคำที่ห้า สนามเพลาะ สนามเพลาะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านจากในหนังสือให้นักเรียนฟังก่อนนะคะหลังจากนั้นคุณครูจะ เล่าให้นักเรียนฟังครึ่งแรกนะคะ บทที่เก้าสงครามอะฮซาบ เกิดขึ้นในเดือนซุลกออดะห์นะคะเกิดขึ้นในเดือนซุลกออดะห์ฮิจเราะห์ศักราชที่ห้านะคะ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชาวมักกะห์ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากยิวและเผ่ากอตฟานที่อยู่ในทะเลทราย พยายามอย่างหนักในการทำลายมุสลิม กองทัพอันเกรียงไกรที่มีกำลังพลถึง หนึ่งหมื่น คน อูฐ สี่พัน ตัว ม้า สามร้อย ตัว ได้ยาตราทัพสู่มะดีนะห์ ภายใต้ผู้บัญชาการสูงสุดคือ อบูซุฟยาน หายนะที่กำลังมาเยือนมะดีนะห์ครั้งนี้ได้สร้างความหวั่นวิตกแก่บรรดาซอฮาบะห์เป็นอย่างมาก เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทราบการมาของกองทัพอันมหาศาลนี้ ท่านเรียกประชุมบรรดาซอฮาบะห์เพื่อให้พวกเขาเสนอแนะวิธีการรับมือกับความหายนะที่กำลังมาเยือน จากข้อเสนอแนะของท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮูที่ประชุมตกลงให้ขุดสนามเพาะ เนื่องจากเมืองมะดีนะห์นั้นถูกล้อมรอบด้วยหินลาวาถึงสองด้าน ส่วนด้านที่สามเป็นสวนอินทผลัม ซึ่งสามารถดูแผนที่ประกอบได้ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ ดังนั้นจึงตัดสินใจขุดสนามเพาะตรงที่เป็นที่ว่าง ไม่มีสิ่งกีดขวาง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พร้อมทั้งชาว Muhajir และชาวอันซอรต่างช่วยกันขุดสนามเพาะนี้ด้วยความยากลำบากยิ่ง พวกเขาขุดสนามเพาะลึกห้าเมตรกว้างห้าเมตร วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องสงครามอะฮซาบนะคะ สงครามอะฮซาบมีอีกชื่อหนึ่งว่าคอนดักนะคะอ่าอะฮซาบคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ชื่อนี้เนี่ยมาจากมาเนื่องจากว่ากลุ่มต่างๆของชาวกุเรชเนี่ยรวมตัวกันนะคะ กลุ่มต่างๆของศัตรูอิสลามมารวมตัวกันเพื่อที่จะทำลายล้างมุสลิมนะคะ ภายใต้ผู้บัญชาการคืออบูซุฟยานนะคะ ส่วนคำว่าคอนดักเนี่ยหมายถึงมีการขุดสนามเพาะในสงครามนี้นะคะ ซึ่งสงครามอะฮซาบนะคะเป็นสงครามหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่พวกศัตรูอิสลามเนี่ยได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำลายล้างอิสลามให้หมดสิ้นไปนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีจำนวนคนที่มากมายอาวุธครบมือนะคะ มีจำนวนกำลังพลถึง
หนึ่งหมื่นคน
คน อูฐ สี่พัน ม้า สามร้อย อาวุธครบมือนะคะ ภายใต้การนำของอบูซุฟยานนะคะ พวกเขามุ่งหน้าไปเมืองมะดีนะห์นะคะ เพื่อที่จะทำลายล้างมุสลิมให้หมดสิ้นไปนะคะ หวังจะไม่ให้มีมุสลิมคนใดที่รอดชีวิตไปได้นะคะซึ่งนะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ เมื่อท่านเนี่ยทราบข่าวว่า บรรดากองทัพครั้งนี้บรรดากองทัพอันมหาศาลนี้เนี่ยจะเดินทางมาถึงนะคะ ท่านก็ได้เรียกมุชาวะเราะห์ประชุมกันนะคะ กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าจะรับมือกับกองทัพที่ใหญ่ขนาดนี้อย่างไรดีนะคะ ซึ่งในที่ประชุมนะคะ ท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮูนะคะ ก็ได้เสนอว่าเราควรที่จะขุดสนามเพาะรอบๆเมืองมะดีนะห์นะคะ สนามเพาะคือคูที่ขุดกำบังตัวในเวลารบนะคะ ซึ่งท่านซัลมานนะคะ ก็เสนอว่าเราควรที่จะขุดสนามเพาะรอบๆเมืองมะดีนะห์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรู บุกเข้ามาในเมืองได้นะคะ ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวนี้เนี่ยก็ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมนะคะ ส่งผลให้บรรดามุสลิมเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันขุดสนามเพาะขึ้นมานะคะ จนสำเร็จขึ้นนะคะ ซึ่งขนาดของสนามเพาะเนี่ยมีความกว้างนะคะ พอประมาณศัตรูไม่สามารถที่จะควบม้าผ้า ไม่สามารถที่จะควบม้าข้ามผ่านมาได้ ความลึกก็ถ้าใครตกลงไปนะคะ ก็ต้องใช้ความความพยายามอย่างมากนะคะ ในการที่จะปีนขึ้นมานะคะ
จากแผนที่นะคะก็จะสังเกตเห็นว่านะคะทั้งสองด้านเนี่ยจะเป็นภูเขาลาวานะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นต้นอินทผลัมนะคะ ดังนั้นนะคะก็เลยขุดขุดสนามเพาะตรงที่มันว่างๆอยู่นะคะ ที่ไม่มีอะไรขวางนะคะนี่อันนี้เลยนะคะ แล้วมะดีนะห์ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ นักเรียนดูตามแผนที่ได้เลยนะคะ
วันนี้นะคะเราก็เรียนสงครามอะฮซาบเพียงแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบถัดไปนะคะ เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะ วันนี้นะคะการบ้านให้นักเรียนทำในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นแบบฝึกหัดของบทที่แปดนะคะ แล้วก็คาบนี้ก็ให้อ่านนะคะในบทที่เก้าครึ่งแรกที่เราเรียนกันนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ